ดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะดวงรายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจะเป็นอย่างไรขอเปิดไพ่สามใบชี้แนะแนวทาง นอนพนมมือนิ่ง จบเคลียร์สะสาง มันอึดอัดมันติดขัดเนาะคือ ในเดือนนี้ราศีพิจิกถ้าทำอะไรไม่ได้ก็นิ่งก่อนคนห้อยหัวเป็นสัญลักษณ์ของการอดทนอดทนรอคอยเวลาและโอกาสหลายๆอย่างอึดอัดติดขัดล่าช้าบางอย่างต้องใช้เวลาเพื่อพิสูจน์ตัวเองเพื่อพิสูจน์ตัวตน The Death การจบการเคลียร์การสะสางเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่การยอมเสียสละบางอย่างเพื่อตัดสินใจเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทั้งรูปคนห้อยหัวเมื่อสักครู่นี้และรูปสี่ดาบคนนอนพนมมือนี้หมายถึงตัวเราคิดแป๊บหนึ่งยังไม่มีคำตอบขอหยุดคิดพิจารณาและทบทวนแสดงว่าเดือนนี้อาจจะยังไม่มีคำตอบอะไรรอเดือนนี้อีกเดือนหนึ่งก่อนก็แล้วกันอาจารย์ว่าหนูจะอยู่หรือหนูจะไปยังไงดีรอเดือนนี้ก่อนรอดูสถานการณ์ก่อนรอดูยอดขายก่อนรอดูสถานการณ์รอดูปัญหารอดูโอกาสไม่ผิด คนนอนพนมมือเนี่ย มันมีโอกาสดีๆเข้ามารออยู่แต่เราขอพิจารณาก่อนการช้าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าช้าแต่ชัวร์จะได้ตัดสินใจถูกต้องจะได้ประเมินสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบความล่าช้าทำให้เรามีเวลาเตรียมตัวเพราะฉะนั้นจะปิดร้านรอดูยอดขายเดือนนี้ก่อนจะลาออกจากงานรอดูสถานการณ์เดือนนี้ก่อนจะเปลี่ยนจะย้ายเนี่ยอดทน เพราะว่าอะไรถ้ามันไม่ได้เจอโอกาสดีๆถ้ามันไม่ได้เจอจังหวะที่ดีอ่ะเปลี่ยนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เปลี่ยนไปก็เหมือนเดิมเปลี่ยนไปก็ไปเริ่มต้นใหม่แบบอะไรไม่รู้เพราะฉะนั้นนะรอจังหวะดีๆรอโอกาสดีๆถือว่าให้ตัวเองได้พักให้ตัวเองได้ทบทวนจะทำอะไรช่วงนี้นิ่งไว้เย็นไว้ใครที่จะตั้งใจอ่านหนังสือใครที่จะตั้งใจเตรียมตัวสอบจะไปเรียนจะไปเปิดร้านไปเตรียมสูตรเตรียมตัวอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยว่ากันเรื่องเงินช่วงนี้ถ้ามันตึงๆก็ยังไม่ต้องรีบซื้อก็ยังไม่ต้องรีบใช้เอาไว้ก่อน เดือนนี้เรื่องเงินถ้าจะต้องซื้อจะต้องจ่ายอะไรอย่าพึ่งนะดูก่อนไม่ต้องรีบจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนแต่มันจะมีเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อและนอนโรงพยาบาลนะ ใครอยากซื้อประกันไหม ใครอยากซื้อประกันทักมาหาฉันได้นะ ประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงเนี่ยทำได้เลย The Death เนี่ยเป็นไพ่เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล ถ้าจะเสียเงินอ่ะส่วนใหญ่จะเสียเงินไปกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาล แต่ถ้าใครอยากวางแผนกันล่วงหน้าทำประกันไว้ เอาเงินก้อนเล็กรักษาเงินก้อนใหญ่จ่ายเงินไม่กี่พันอ่ะได้ความคุ้มครองหลักล้านอย่างเงี้ยก็คุ้ม อันนี้ฉันไม่ได้ว่าแบบว่าโอ๊ยอาจารย์มึงจะมาขายประกันให้กูนู่นนี่ไม่เธอดู The Death The Death คือการเจ็บป่วย เสียเงินไปกับการนอนโรงพยาบาล เสียเงินกับค่ารักษาพยาบาล บางคนได้นอนนานนอนยาวนะ ต้องระวัง มีเรื่องของซีสต์ มีเรื่องของไมเกรน มีเรื่องของเนื้องอก แล้วก็สำหรับใครที่ผ่าตัด เช่นหมอนัดผ่าตัดนะ ก็อาการไม่ถึงกับแย่ ถือว่าปลอดภัย แต่ต้องรักษาตัวนานหน่อย ใครที่วางแผนศัลยกรรม ทำสวย เออ อันนี้ก็สามารถทำได้ แต่ผลลัพธ์ก็ต้องลุ้นเอาอีกทีหนึ่งว่ายังไงถือเป็นการแก้เคล็ดแก้กรรม หนึ่ง เอาเงินไปซื้อประกัน แก้เคล็ด แก้ดวง แก้กรรม สอง ทำบุญกับโรงพยาบาล สาม ทำหน้า ทำสวย ให้มันมีเลือดออกเป็นการแก้เคล็ดนะ อันนี้บอกตรงๆ เพราะมันจะมีเรื่องของเจ็บๆป่วยๆ เลขโรงพยาบาล เลขใบนัด เลขบัตรคิว ให้โชคให้ลาภ หรือบางทีเลขคนตาย ให้โชคให้ลาภ ดวงการเงินเนี่ยมันอาจจะตึงนิดนึง แต่มีตัวช่วยเข้ามาได้ทันเวลา แล้วเตือนเรื่องการเงินอย่างหนึ่ง อย่าหวังน้ำบ่อหน้า ไอ้ที่นัดกันไว้จะได้จะได้ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน บางครั้งระวังโดนเลื่อนนัดผิดนัดไว้ด้วย สำรองเงินไว้ก่อน อะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งรีบใช้นะ แล้วใครที่การเงินแย่ช่วงนี้ การเงินติดขัดช่วงเนี้ย มันจะมีเงินมรดก มันจะมีเงินชดเชยเงินเยียวยาจากประกันก็ได้นะ หรือมีเงินมรดก มีเงินฌาปนกิจ มีเงินที่เป็นทุกขลาภจากการเจ็บป่วยหรือความเป็นความตายเข้ามาช่วย วัตถุมงคลเสริมดวงบูชาพญานาค ใครการเงินแย่แนะนำให้บูชาแล้วดี มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ความรักละหองละแหงง้องแงงจะเลิกแหล่ไม่เลิกแหล่นะ บูชาแล้วดีช่วยกันนะ รักกันกอดกันส่งเสริมกันคนมีคู่ตอนนี้โอกาสเลิกค่อนข้างสูง บางคู่ห่างกันสักพัก คนโสดอยู่คนเดียวสบายใจไม่วุ่นวายนะ เสริมดวงเมตตาก็ได้ เสริมดวงความรักก็ได้ เสริมดวงการเงินก็ได้ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี ใครที่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีใครอ่ะ บูชาไว้เถอะนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ เทพเทวดารักคุณ พญานาคไม่ปล่อยให้คุณอดตายแน่นอน ใครที่คิดว่าตัวเองอาภัพรักลองบูชาดูก็ได้ว่าของดีจริงไหม รีวิวมาดีมากนะ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง อยากได้แคปหน้าจอแล้วทักแชทมาได้เลย หรือพิมพ์สนใจว่าบูชาพญานาคก็ได้เช่นกันค่ะ คนโสดอะสบายสบาย ลืมคนเก่าให้ได้จบ ส่วนคนที่โสดสนิทจริงๆ จังหวะนี้เป็นจังหวะแห่งการพักฟื้น เป็นจังหวะของการฟื้นฟูเยียวยารักษาจิตใจ อยู่กับตัวเอง เคลียร์พลังงานลบๆ ปัดกวาดเช็ดถูสิ่งไม่ดี แล้วชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น ใครที่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ รีบลืมซะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร ส่วนคนที่มีคู่ที่กำลังจะมีปัญหากัน จะแยกกันอยู่หรือจะอะไรก็ค่อยว่ากัน มันอาจจะยังไม่มีคำตอบในตอนนี้ว่าจะเลิกหรือไม่เลิก ห่างกันสักพักอยู่อย่างเหงาๆเราคงจะได้รู้ แต่สำหรับบางคู่ที่ตัดสินใจแน่วแน่แล้วเลิกแน่ๆก็เคารพในการตัดสินใจ แต่อาจารย์รู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกค้างคาอยู่ในอารมณ์อยู่หลายๆอย่างเนาะ อาจารย์ก็ขอส่งกำลังใจให้ ใครที่เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลในระยะนี้ ไอ้เลขที่มันเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนั่นแหละ หรือแม้แต่เลขใบเสร็จที่คุณไปซื้อยาหาหมอน่ะ เอามานะ ซื้อหวย อาจจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งสิ่งนั้นนะ อดทนรอคอยเวลาและโอกาส เดือนนี้จะอึดอัดนิดนึง แต่ถ้าคุณเข้าใจสถานการณ์ รู้จักรอให้เป็นแล้วใจเย็นให้พอเนี่ย จังหวะเวลาและโอกาสจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ จะทำให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ใครรู้สึกมืดแปดด้านไม่รู้จะหาคำตอบจากไหน อยากเปิดไพ่ยิปซี อาจารย์รับดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซี เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ทักแชทมาได้เลย ส่งกำลังใจให้ เอาคำแนะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ